สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ วันนี้เมย์มาอยู่ตำบลบึงคอไห อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่คลอง 13 นะคะ ห่างจากรังสิตนครนายกถึงแปลงที่ดินนะคะ ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนเลียบคลอง 13 ถึงแปลงนะคะ ประมาณ 500 เมตรนะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด 4 ไร่นะคะ เราแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ แปลงละ 1 ไร่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในแปลงที่ดินที่ประกาศขายนะคะ ทุกทีนะคะเมย์จะอยู่ที่หน้าถนนนะคะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะ จะติดถนนคอนกรีตนะคะ นู่นนะคะถนนคอนกรีตนะคะ อันนี้ก็คือโรงงานหล่อปูนนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะ สามารถวิ่งไปคลอง 14 ได้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ สามารถ จุดเด่นนะคะ สามารถสร้างอพาร์ตเมนต์ได้นะคะ บ้านพักอาศัยก็ได้นะคะ จะทำโกดังทำโรงงานก็ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูด้านท้ายแปลงนะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ จะมีลำรางนะคะ ลำรางนะคะ ยาวไปถึง คลอง 13 เลยนะคะ นี่นะคะนี่ด้านท้ายแปลงนะคะ ตรงนู้นก็ เป็นที่เพื่อนบ้านนะคะ นี่นะคะบรรยากาศด้านท้ายแปลงนะคะ รายละเอียดและราคานะคะ เมย์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเข้าไปในแปลงแล้วก็เดี๋ยวเมย์จะหมุนให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวเมย์จะหมุนให้ทุกท่านนะคะ ดูรอบๆของแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ ที่ดินนะคะเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ เดี๋ยวเมย์จะหมุนให้ทุกท่านนะคะ ดูรอบๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินนะคะคลอง 13 ลำลูกกาปทุมธานีนะคะ add ID Line เมนะคะ 0924982979 ค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินด้วยตาของลูกค้าเองนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ